สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผม พ้อกันสวยๆครับผมมื้อนี้ครับผม บ่ได้พามาหาอยู่หากินนะครับมื้อนี้ครับผมพามา ทำความรู้จัก สมุนไพรป้องกันปลิงเกาะครับผมการปลิง มาเกาะโตเฮานะครับเนาะเวลาเฮาลงน้ำปลิงหลายๆนะครับผม มีสมุนไพรอยู่ชนิดหนึ่งครับผมที่ว่าป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมที่ว่าปลิงจะบ่มากวนมาเกาะเลยครับปลิงหลายๆครับผม กันให้ก็ได้ครับผมให้ที่ว่าอยู่น้ำเล้าไก่นะครับเนาะให้พวกให้พวก มัดนะที่ว่าอยู่เล้าไก่นะครับผมเอาสมุนไพรตัวนี้ไปใส่ไว้นะจะบ่มี พวกนี้มา ไก่เลยครับผม บรรยากาศก็ดีอยู่ครับผมทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม อุ้ยบัวขาวงามครับพี่น้อง มากับน้องแดงคันเดิมนี่แหละครับรถคู่ใจของผม พาน้องแดงน้องแดงพามาเที่ยวครับผม เบิ่งบรรยากาศกันครับผม สวยๆครับผมสามโมงกว่า ไม้มันจะหาป่าปะครับผมใส่ด่างนะครับเนาะใส่ด่างใส่เบ็ดยังบ่ได้แล้วครับผมเพราะน้ำมันเต็มเลยครับผม ตอนนี้นาจะใส่ด่างจะดีที่สุดครับ ไม้ดีป่านนี้ครับผม ไปครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่า มันคืออีหยังครับผม ตามผมมาเลยครับพี่น้อง บรรยากาศก็ดีนะครับผม ท้องฟ้าก็มีเมฆ หนาๆอยู่ครับผม แต่ว่าฝนมันก็อยากจางแล้วครับ จะเขาออกจะมาออกจะหนาวแล้วเนาะครับพี่น้องแต่ก็ยังมืดอยู่แต่ก็ยัง ฝนก็น่าจะยังบ่เบิดหรอกครับผมมันก็ยังมีเรื่อยๆอยู่ครับผม ถ้าเฮาก็ขยี้ขยี้แล้วก็ทาตามเสื้อผ้าตามโตเฮาก็ลงน้ำได้เลยครับผมปลิงจะบ่มาเกาะมาไกลเลยครับผม เป็นสมุนไพรตัวนี้ที่ผมเคยใช้อยู่ประจำครับผมเวลาหม่องใดมีปลิงหม่องนี้มีปลิงนะครับทงเนี่ย เพราะว่าปีที่แล้วผมมาใส่นี่ผมต้องขยี้ไอ้สมุนไพรตัวนี้ครับผมแล้วก็ เน็บไว้ในส่งในเฮา <laughs> ขยี้แล้วก็เน็บส่งในเฮาครับผมบอกง่ายๆดอกเน็บไว้ เอาใส่ส่งแต่ใส่ส่งขายาวก็เฮาก็ใส่ไว้ในขยี้แล้วก็ยัดลงไปในส่งขายาวเฮาเลยครับผม จะบ่มาใกล้แล้วครับผม เพราะว่ามันได้กินมันสิบ่มาใกล้มาหยังเฮาเลยสิบ่มาแตะเฮาเลยปลิงพวกนี้ จะย่านไปเลยครับ หลายสิหลายปานใดปลิงแต่พอสูตรนี้เข้าไปเรียบร้อยเบิดแล้วครับพี่น้องบ่มาก้าวก่ายเฮาเลย มิดซีรีแหละครับผมไปอาลาด <laughs> ได้กินแล้วก็มันคนนึงก็ยังเว้นหัวเลยล่ะครับผมเหม็น ใบบักเขียบนี่ใส่บ่ได้นะใบบักเขียบใบบักเขียบนี่บ่แม่นนะครับผม นี่ต้นมันอยู่นี่ครับผม ก็สิรู้จักกันดีอยู่ครับผมคือเอิ้นต้นเอียงท่านผู้ชมคิดว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านแหละครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมสรรหาเลาะทุ่งนาครับผมก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆแล้วครับผมอันนี้เขาเอื้อนต้นเอียง แต่รู้จักก็คือสิ แต่บ่รู้จักก็สิว่าจังไดนะครับเนาะทั้งภาคกลางทั้งภาคอีสานครับผม บ่อึดบ่อยากครับผมเพิ่นบ่หวงดอกครับผมต้นเนี่ยเฮาบ่ได้ไปเอา เอาต้นมันครับผมเฮาเอาใบมัน ใบอ่อนใบแก่ใส่ได้เบิดครับพี่น้อง หิมคลองนะครับผมปลาก็ขึ้นดีขึ้นอย่างนี้ครับผม ปีนี้น้ำหลายปลาหลายครับผม แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังหาใส่เบ็ดยังไม่ค่อยได้ครับผม ใส่ต้องใส่เงียร้อยนะครับเนาะเงียร้อยก็สิได้โตเนี่ย แต่ใส่ด่างนี่ได้แน่นอนครับผม มาเดี๋ยวผมพามาเฮ็ดครับผมสิเฮ็ดจังไดครับผมเวลาเฮาสิเฮ็ดใส่ ถูกับตามเนื้อตามตัวเฮาเดี๋ยวผมจะบอกวิธีครับผม มาครับผมเบิ่งน้ำกัน เดี๋ยวเบิ่งมาพร้อมกันเลยครับผม ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับอาจจะสั่นเล็กน้อยครับผม ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมทั้งใหม่ทั้งเก่าครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีเฮ็ดจังไดครับผม โอ้ยฮ้อนอยู่แล้วครับผม ถึงว่าอะไรครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ใบอ่อนใบแก่ใส่ได้เบิดครับนี่ละสูตรเด็ดเลยครับผม ป้องกันปิง ได้ดีที่สุดเลยครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม นี่เขาขยี้อย่างนี้ครับผม จะออกหอมๆหน่อยนะ มันคือใบบักเขียบนะครับ กินมาแห้งนะเขาก็ต้องเขาเลยถูสิครับ เอาจุ่มน้ำจังน้อยครับผมต้องจุ่มน้ำแล้วมีขวดน้ำก็จะดีครับผมใส่ จะเป็นเหล้าไก่นะครับเอาฮักเป็นกิ่งเป็นกิ่งสีเราก็ไว้ใน ในเหล้าไก่เฮานะครับผม ไว้วันละขาหกกิ่งครับผมแล้วก็ไว้ในเหล้าไก่จะบ่มีเลยครับผมพวกไล่พวกอหย่างเลย รูดเลยครับ อืมรูด รูดสินะครับพี่น้องเดี๋ยวผมดูมีน้ำอยู่ตรงนี้ นี่ขยี้ขยี้มันแหลก กินมันฉุนๆครับผม ปิงมันบ่มักครับ ขยี้แล้วเขาก็ถูนี่ ถูตามนี่เขาก็ยัดใส่ส่งเขาน้ำใส่ส่ง เวลาเขาสิลงน้ำนะครับพี่น้อง สูตรเด็ดเลยครับผมนี่สูตรนี้ผมลองมาแล้วมีปิงหลายๆนี่บ่มาใกล้มาเกาะเลยครับผม ลงแบบสบายเลยครับพี่น้องลองเบิ่งเลยครับผมดีเขาไปซื้อยาซุงยาสูบนะครับเนาะยาสูบกับโอ้ยบ่ไหวแล้วครับผมเปลืองเงินอันนี้บ่ได้ซื้อจักบาทครับ หาเองในธรรมชาติครับผมบ่มีผู้ใดหวงครับผมเขาเจ้าบ่หวงดอกเขาเอาแต่ใบมันบ่ได้เอาต้นมันเอาใบมัน นี่เขา อืมเหม็นคิ้ว อืม ถูกดิ อืมนะมันก็ติด อืมคิ้วๆเนี่ย บ่มาใกล้เลยนี่ถูแข้งถูขาต้องขยี้น้ำน้ำ ใส่น้ำจักหน่อยขยี้ขยี้แล้วก็ถูถูโอเคถู ถูแล้วก็ลงน้ำเลยแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับปิงจะบ่มาใกล้ท่านผู้ชมเลย เอฟ ซี เลย นี่ ต้นยูคาครับผม คือว่าสูตรสุดยอดสมุนไพรสุดยอดป้องกันปิงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม บ่ให้มันมาเกาะเฮา มันบ่แม่นว่ามัน เวลามันสิมาดูดเลือดอะเพราะว่ามันมาใกล้เฮาปุ๊บมันได้กินมันสิบ่มาเลยครับผม ลองเบิ่งได้ครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมไปลอง เฮ็ดตามผมที่ผมบอกได้แล้วครับผม ผมลองมาหลายรอบแล้วครับผมได้ผลอีหลีครับผม ตั้งแต่รุ่นพ่อมันอยู่ปิงมันหลายอยู่อยู่หน้าเนาะอยู่บ้านนอกเขา คือว่าอีหมองนั้นมีปิงเข็มปิงหยังพ่อเพิ่นไปเอาก้านอันนี้มาอยู่ในในเข่านะเวลาเกี่ยวเข่าน้ำมันท่วมนะครับ น้ำมันท่วมประมาณ ประมาณขาโต้ยนะครับเนาะปิงเข็มปิงหยังเพิ่นก็เอาเอาแต่งามันนี่แหละครับ ประมาณสักสิบยี่สิบงานะครับ โยนลงไปครับอยู่วงบริเวณที่ว่าเขามีเข่าเข่ามันสุกลงไปเกี่ยวลุยน้ำปิงเมื่อมีพ่อโตครับผมลงไปเกี่ยว หนีเบิดครับพี่น้อง มองมีต้นยูคาในสังเกตเบื้องคลองในปิงหลายนะครับ แต่ว่าบ่มีเด้มองต้นยูคาในปิงสิบ่มีแต่ว่าออกไปบริเวณอื่นเนี่ยมีปิงครับผมแต่ว่าหมองต้นยูคาสิบ่มีปิงพ่อโต ปิงจะบ่มาอยู่ครับ แต่ว่าออกห่างห่างต้นยูคาไปนี่ สิบถึงยี่สิบ สามสิบเมตรขึ้นนี่ปิงสิมีครับหมองหัน สังเกตง่ายๆเลยครับผม ผมก็บ่เข้าใจมันคือกันแต่ว่ากินมันก็บ่แห้งนะ แต่ว่าปิงมันจะบ่มาเกาะครับบ่มาใกล้ต้นยูคา ปลาก็บ่ค่อยมักความ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับปลาจะบ่ค่อยมีครับผม ยูคานะครับผมลองได้ครับป้องกันปิงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องผมรับประกัน ของเส้นนี้ ปิงจะหลายที่สุดเลยครับผมเมื่อก่อนในปิงจะบ่ค่อยมีนะครับ นี่คลองก็เอิ้นคลองสะพานหนึ่งครับผมนี่ออกสายเสียได้ครับผม เส้นนี้ครับผมออกหลังโรงงานออกสายเสียออกอุทัยออกไปพา ชุงพาชีไป โอ้ ออกว่างน้อยก็ได้ครับผมไป สารพัดครับผมออกนี่เขาก็ออกสายเสียเลยครับผมเส้นนี้ ออกไปปูนตึกสูงๆแล้วครับผมสายเสียครับผม เขาก็ไปนี่ก็ได้ครับผม ไปได้หลายทางครับผมคือในทางลัดครับผม ป่าบอนครับผมมาก็ฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมถึกใจคลิปนี้ก็กดถึกใจให้น้ำครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับผม มาก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะไม่พลาดโอกาสดีๆจากพานสันครับผมหรือสรรหาเลาะทุ่งนานะครับผม มีเรื่องราวดีๆก็จะมาฝากเรื่อยๆแล้วครับผมอันนี้เป็น เรื่องดีครับผม ลองได้ครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ต้นยูคาเนี่ยแหละครับผมเอาใบมันอย่างเดียวครับผมใบแก่ใบอ่อนใส่ได้เบิดครับ ป้องกันปิงครับผม สมุนไพร นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมว่าต้องไปหามันยุ่งยากครับ น้ำนู่นน้ำนี่ครับผมแต่เฮามีอันนี้ขยี้ขยี้ถ้าว่าปิงมันหลายๆนะ ขยี้แล้วก็ถูโตถูนี่แล้วก็เน็บใส่ส่งเฮา เน็บใส่ส่งไปก็ลงเลยครับผมจะบ่มาใกล้เลย อันนี้ของแท้แน่นอนครับผมลองได้ครับผม ถ้าดีก็บอกต่อๆครับผมแชร์ต่อๆกันไปครับผมเพื่อ จะได้อันนี้กันเนาะครับจะได้รู้กันว่าเออมีวิธีป้องกันแบบสมุนไพรเฮาบ่ต้องลงทุน ของธรรมชาติของเฮาหาได้ ครับ เพียงเท่านี้แหละครับผมกับพามาหาเห็ดเบิงสมุนไพรมาอันนี้ป้องกันปิงเฮานะครับเนาะการหน้าพบพ้อกันไหมครับผมสวัสดีครับผมลาไปเพียงเท่านี้ละครับ